นี่อ่ะ เขาเพียงข้อผลเลยแม่ สูงมากๆเลย ถ้าลงเกียวนี่ ไม่ต้องปวดแอวอ่ะ ดู สูงอีหลี สร้างเพิ่นกับท่านได้เลิกงานอยู่นะครับเร่ง มืออยู่ มาเด้อนะครับสำหรับพี่น้องที่ อยากสิ ร่วม สร้างเฮือนซอยนิวมุกดานะครับ ซอยกันพี่น้องเห็นมันแล้วไวๆสิได้เขาอยู่ไวๆนะฮะ ซุมื้อนี้บ่มีเฮือนอยู่เด้ เฮือนอยู่ขอนแก่นที่เช่าไว้กะ น้ำท่วมแล้วแม่ ก็เลยเดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวมาคันไปขอนแก่นก็ได้เช่าบ้านอยู่เด้นี่ เช่าห้องอยู่ มุ้ยบ้านอยู่ อยู่บ้านเฮากะ กำลังสร้างตักสิแล้วยามใด ซอยกันในเด้อ ไปสนับสนุนนะครับซอยจ้างงาน ผู้ใดมีหลายก็ให้หลายผู้ใดมีหน่อยก็ให้หน่อย <laughs> ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากทุกคนนะครับจากคอนเสิร์ตที่ผ่านมาขอบคุณคุณแม่พอดีขอบคุณคุณแม่แม่จากทุกบ้าน นะครับแฟนคลับแฟนหมอลำจากทุกคณะที่เมตตานิมุกดานะครับ ให้กำลังใจว่าสิเป็น มาลัยออนไลน์ นะครับคนละ100 200อันนี้คือ เป็นพระคุณอย่างหลายนะครับ สั่งกำลังเล็งเห็ดนะฮะ เป็นบ้าน ชั้นครึ่งนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ ตรงนี้ จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ข้างบนจะเป็นห้องนอนห้องหนึ่งแล้วก็มองที่สร้างกำลัง สร้างเพิ่นกำลัง รอโค้งหรือว่ารอขั้นนะคืออีกหนึ่งห้องนอนนะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้อง สีมาอยู่บ้านตีว่าสีมาอยู่บ้านแล้วครับมันแล้ว เป็นบรรยากาศบ้านนะฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดิน ขึ้นไปดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นระเบียง เพื่อที่ชมวิวกังหันลมนะครับ ตรงนู้นจะเป็นกังหันลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นระเบียง ตรงนี้เด้อเป็นระเบียงยาวไปฮอดพุ่น หมองนี้ สิเป็นหมองรับแขกหมองนี้นะฮะ หมองรับแขกของเฮาสิอยู่หมองนี้ ตรงนี้เป็นห้องรับแขก ข้างบนนั้นก็จะเป็นห้องนอน ตรงที่ช่างกำลังหล่อโครงก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับหมองนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านนะฮะ ไปหอด โรงรถจะอยู่ข้างหลังตรงเพิ่งหมองหันนะครับ เพิ่นเซตเป็นโรงรถ คำมาตะเวนตกสีอยู่ทั้งพุ่นนะฮะ ตะวันตกจะอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง ของนาง ชมวิวนะครับกังหันลมว่าไกลว่าไกลครับขั้นยังเบิ่งไกลๆก็ซูมเบิ่งเอา <laughs> สะออน สะออนเขาลูกเด้ ครับแม่เขากำลังออกห่วงครับแม่ แต่ว่ามองนี้น้ำบ่ถึงครับแม่ น้ำมันไม่ค่อยถึงมันก็เลยบ่ค่อยอัน ไงพวกปุ๋ยพวกหยังมันก็สิไหลลงไปพุ่นมันก็เลยทั้งพุ่นก็เลยใหญ่เล็กน้อย มองนี้เป็นสระหน่อยครับ ไว้เลี้ยงปลา สำหรับการแคมปิ้งนะครับ สามารถกางเต็นท์ในเบิร์ดแถวนี้ฮะ ดีอยู่ได้ผมว่าหน้าหนาวนี่บ่ต้องพูดถึงนะครับ บรรยากาศผมว่ามันใช้ได้เลยนะครับ พี่น้องไกลไปไกลมากอะ ทักหาได้นะครับมาเล่น มันซืนน้ำกันนะฮะ ยินเสียงน้ำบ่พี่น้อง เสียงน้ำมันหล่นกันแท่หน้า ขนาดปล่อยแล้วเด้ปล่อยแล้วมันก็ยังหล่นอยู่แสดงว่าน้ำมาหลายครับ มาดูมุมนี้ด้วยนะครับ นั่นแล้วเด้อยากมาอยู่ไว้ใบเด้ เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำพญาจำนง พูนพญาจำนงอยู่พุ่น เรากำลัง ไล่งัวเขาคอก ตรงนี้ก็จะเป็น กล้วยนะครับ กล้วยที่ปลูกไว้ นานี่ก็ สิรอดบ่นี่ <laughs> ต้นมะพร้าวปลูกแซมกล้วยครับ ตรงนี้ก็เป็น ต้นยางนานะครับ ปลูกน้ำคันแทงสีตัดไว้บ่ให้มันสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันสิบังวิว นี่ก็เป็น น้ำ เลี้ยงปลา ไปเจอจองเทิงผู้ ไปโลดเด้อไปเทิงผู้อยู่ผู้เดียว <laughs> จำนงมาแล้วนะครับ ไปอาบน้ำก็ลงมา เอางัวเข้าคอกเหมือนเดิม ไก่บ่มีคอกติพอ มันนอนใส่สัน
นอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่
ไก่ก็อยู่กับงัวนะครับ อยู่เป็นเพื่อนงัว งัวน้อยซื้อไว้ยังไงนี่
ยังบ่มีชื่อ
ตั้งซื้อให้แน่พี่น้อง ตั้งซื้อให้
มาบ่
บักคำน้อยแน่ ขี้ดื้อเท่เด้นี่ โดดโค้มรถมอไซค์เพิ่นนี่คันนี้พี่น้อง เบิ่งเลขทะเบียนดีๆ ออกสิออกก็ได้ บักขี้ดื้อ
เกาข้าง
มันมาเก่าข้างที <laughs> ฟินมีความฟิน มาขี้ดื้อ ขี้ดื้อหน่อย เป็นหยังเขาคือบ่เลี้ยงงัวขาวพอ
ราคาบ่ดี
แม่นบ่ บ่คืองัวแดงติ เพิ่นว่าราคาบ่ดี ก็เลยต้องเลี้ยงงัวแดง เขาเอิ้นพันธุ์หยังนี่
บาซิน หูยาวกับหูสั้น
พันธุ์แท้ พันธุ์แท้บ่หรือผสม
มันผสมแล้ว
บาซินหูสั้นหูยาว สมุนมาใส่ขึ้นหลายแหละ มาใส่สู ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำบาดาลนะครับ สูบน้ำบาดาลขึ้นมา แต่ว่าเขากับน้ำบาดาลอยู่นี่บ่คุณเด้พี่น้อง มันดีเติบอยู่เด้ บ่คุณ นะฮะ แต่ว่าในอนาคตกับ ว่าสิเฮ็ดเครื่องกรองน้ำอยู่ไว้ใส่ บ้านเสร็จก่อนนะครับ ไม่รู้จะแล้วยามใด เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ ให้ มีงานได้หลาย ให้ได้ติปได้หลาย งานจึงแล้วไว้ นี่เป็นสวนหญ้าไว้อัน ตัดให้งัวกินนะครับ งงพี่จำนงไปอาบน้ำแล้วลงมา อันงัวเสยต้องใส่สิขึ้นไปอาบอีกรอบได้นี่ ปาด